สวัสดีครับเจอกันอีกครั้ง ผมได้เริ่มทำบ่อปลาเล็กๆที่หน้าบ้าน ซึ่งตอนนี้บ่อปลาได้เสร็จแล้ว ผมทำการแช่น้ำไว้ก่อนหน้านี้ประมาณ1สัปดาห์ วันนี้เป็นวันหยุดผมและครอบครัวก็มาช่วยกันปล่อยปลาลงสู่บ่อใหม่ ตอนนี้เราเริ่มใส่น้ำเข้าสู่บ่อปลา รอให้ระดับน้ำได้ที่อีกสักหน่อย เราถึงจะนำปลาลงไปในบ่อโอเคครับผมคิดว่าระดับน้ำน่าจะได้แล้ว เดี๋ยวเราเริ่มนำปลาชุดแรกลงกันก่อนเลยครับ
ห่างมันพุธ
ผมจะปล่อยปลาลงไปก่อน1ตัวเพื่อสังเกต ดูอาการว่าปลาเข้ากับน้ำในบ่อได้ ไม่มีอาการผิดปกติอะไร
มาแล้ว คนล้างมือ ลุงสาย
ดูแล้วคงไม่มีปัญหาอะไร เริ่มทยอยปล่อยปลาที่เหลือลงไปกันเลยครับ
สำรวจบ้านเก่า สำรวจบ้านเก่าแปลกใหม่
ขึ้นมาละ
ด้วยอ่ะ เป็นฝันก็ได้
อันนี้ ฝา
จะเป็นฝันของตอนเองแบบที่ว่าก็ได้
ถังบ้านกว้าง
น่าจะตรงนี้ลึกหน่อยเด็ก
ผมต้องเช็คดูระบบกรองน้ำนิดหนึ่ง ซึ่งบ่อกรองจะทำเป็น3บ่อย่อยข้างใน จะประกอบด้วยบ่อน้ำเข้าบ่อกรองและบ่อน้ำดีที่จะวนกลับไปใช้ในบ่อ ต้องขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายภายในบ่อกรองให้ดูนะครับ เอาไว้ EP หน้าจะมารีวิวแบบละเอียดให้อีกทีครับ มุมนี้จะเป็นชุดน้ำตกซึ่งข้างในบ่อน้ำตกก็จะมีกรองอยู่ข้างในครับ อันนี้ผมก็จะเตรียมใส่หัว skimmer เพื่อใช้ดูดผิวหน้าน้ำสำหรับกำจัดเศษต่างๆที่ลอยอยู่ผิวน้ำสำหรับในส่วนใต้บ่อผมจะทำสะดือบ่อเอาไว้ จะติดตั้ง skimmer สำหรับดูดผิวหน้าน้ำไว้2ตัวนะครับ ตอนนี้ก็ทยอยนำปลาลงบ่อเรื่อยๆ ครับ ปลาจะมีประมาณ 30 ตัว ซึ่งระหว่างที่ทำบ่อใหม่ก็ตายเป็นจำนวนมากที่เดียวครับ ซึ่งบ่อเดิมผมเลี้ยงเอาไว้ในท่อซีเมนต์แบบท่อกลมปลาจำนวนมากทำให้น้ำเสียไว อีกทั้งไม่มีระบบกรองน้ำที่ดีทำให้น้ำเน่าเสียไวทำให้ปลาทยอยตาย มาถึงตรงนี้ผมก็จะปล่อยปลาลงบ่อเรื่อยๆนะครับ และรอให้ระดับน้ำได้ตามต้องการ ในระหว่างนี้ทุกคนก็ชมฝูงปลากันไปเรื่อยๆนะครับ ลืมบอกทุกคนไป ปลาที่ผมนำมาเลี้ยงนี้เป็นปลาทองนะครับ ชื่อพันธุ์ของน้องก็คือปลาทองพันธุ์โคเมดจัดอยู่ในตระกูลปลาทองชนิดหนึ่ง เหตุผลที่ผมเลี้ยงปลาทองสายพันธุ์นี้คือน้องๆเป็นปลาที่แข็งแรงมาก
ไอ้ไม่ขีดมันรุด
ไม่อ่อนแอเหมือนปลาทองจำพวกหัววุ้นหรือหัวสิง
ตัว
อีกอย่างก็คือลักษณะของน้องๆเหมือนหรือคล้ายปลาคราฟนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนครับบ่อที่มีพื้นที่ขนาดจำกัดแบบของผมไม่สามารถที่จะเลี้ยงปลาคราฟได้ครับ
ตัวนี้ตัวนั้นตัวโลก
เพราะปลาคราฟจะมีขนาดใหญ่และโตไว
ลามไปถึงไอ้ตัวนั้นตัวน่ะ แม่โน้ตเลยอ่ะตัวขาวอ่ะ เนี่ย
มาถึงตรงนี้ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้โอกาสหน้าจะทำคลิปรีวิวบ่อปลาแบบละเอียด ให้ทุกคนครับขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตาม ขอบคุณครับ